ทำไมคนดังระดับตำนานอย่างเช่นโมซาร์ทที่เกิดมาพร้อมกับความแร้นแค้นยากจน เขาแต่งเพลงอันไพเราะเพราะพลิ้งประดุจเพลงสวรรค์ซึ่งทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ แต่เบื้องหลังชีวิตของเขานั้นกลับไม่ได้สวยงามไพเราะเพราะพลิ้งเหมือนเสียงเพลงที่เขาแต่ง ชีวิตที่ลำบากแร้นแค้นของโมซาร์ทคงจะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นบางมุม เป็นบทเรียนเป็นแรงใจในการสู้ชีวิตมาฟังความสำเร็จที่แร้นแค้นของโมซาร์ทกันกับ Healing Mind Podcast ครูผู้สอนไวโอลินผู้ยิ่งใหญ่ชาวรัสเซีย ชื่อเลียโปฮาวเออร์ เป็นผู้ได้ค้นพบและก็อบรมอัจฉริยะบุคคลทางด้านดนตรี ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะเป็นนักดนตรีเอกแล้วก็นักแต่งเพลงเอก เราจะต้องถือกำเนิดมาในฐานะแร้นแค้นยากจน เขาบอกไว้ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง เขายอมรับว่าเขาเองก็ไม่รู้อย่างถ่องแท้แน่นอนว่ามันคืออะไร แต่เขากล่าวว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ฝังอยู่ในวิญญาณแห่งความแร้นแค้นยากจน บางอย่างซึ่งลึกลับ บางอย่างซึ่งสวยงามบางอย่างซึ่งบันดาลให้เกิดความรู้สึก พลัง ความเห็นอกเห็นใจ และความนิ่มนวลละมุนละไม โมซาร์ทก็เช่นกันครับ เขายากจนขนาดที่ว่าไม่สามารถที่จะซื้อไม้ฟืนมาติดไฟ เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้แก่ห้องสกปรกรกรุงรัง อันเป็นที่พำนักของเขา เขาจึงต้องนั่งแต่งเพลงอันเพราะพริ้งประดุจเพลงสวรรค์ ซึ่งทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ ด้วยการห่อมือทั้งสองข้างด้วยถุงเท้าขนสัตว์ เพื่อให้เกิดความอบอุ่น โมซาร์ทเขาได้เสียชีวิตด้วยโรควัณโรคนะฮะเมื่ออายุ 35 ปี ร่างกายของเขาเสื่อมลง เนื่องมาจากต้องต่อสู้กับความหนาว ความหิวโหย และขาดอาหารบำรุงร่างกายงานศพของโมซาร์ทนะฮะเป็นไปอย่างน่าสังเวชจริงๆครับ กล่าวคือว่าขณะนั้นใช้เงิน3เหรียญ10 เซนต์เท่านั้น แล้วก็มีคนเดินตามหีบศพของเขาที่ทำด้วยไม้สนราคาถูกๆ เพียง 6 คน แต่แล้วคนทั้ง 6 คนเนี่ยก็ได้กลับระหว่างทาง เพียงเพราะว่าฝนกำลังตั้งเค้าแฮรันสแตนฟอร์ดเพื่อนสนิทของวิกเตอร์เฮอร์เบิร์ตเขาบอกว่าเมื่อตอนที่วิกเตอร์เฮอร์เบิร์ตมาอเมริกาเป็นครั้งแรก มีหลายครั้งระหว่างฤดูหนึ่งกับฤดูหนึ่ง เขาอยู่ในฐานะที่แร้นแค้นยากจนถึงกับมีเสื้อเชิ้ตใช้เพียงตัวเดียว ในขณะที่ภรรยาของเขาซักและรีดเสื้อเชิ้ตตัวนี้ เขาต้องนอนคอยอยู่บนเตียง มีเพลงหนึ่งที่โด่งดังมากในช่วงตอนต้นๆของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพลงนั้นก็คือ It's a Long Long Way to Tipperary อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเพลงสงครามที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเท่าที่เคยแต่งขึ้นมา แม้กระทั่งผู้แต่งแยกยัดต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายปลาที่ตลาดสดในตอนกลางวัน แล้วก็แสดงละครในตอนกลางคืน เพลงที่ได้รับความนิยมกว้างขวางที่สุดเพลงหนึ่ง เท่าที่เคยแต่งมาแล้วก็คือเพลง Silver Thread Among the Gold ยัดพีแดงผู้แต่งเพลงนี้ได้แต่งขึ้นเพื่อเป็นบรรณาการแห่งความรักของเขาที่มีต่อภรรยา และเขาเองก็ได้ขายเพลงนี้ให้แก่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่งเพียง 15 เหรียญเท่านั้น ต่อมาภายหลังเขาได้ทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ต่างแยกทางเดินกัน เขาได้เสียชีวิตเมื่อประมาณ 30 ปี เขาได้เสียชีวิตลงด้วยความยากจนและอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ภายในบ้านพักโกโลโกโซแห่งหนึ่งของเขานะครับ บนโต๊ะข้างเตียงของเขามีกระดาษเขียนข้อความสั้นๆ กระดาษนั้นได้เขียนไว้ว่าเป็นความยากลำบากเสียจริงๆ ที่จะต้องอยู่คนเดียวในวัยชรา เพลงที่ได้ถูกคัดเลือกแล้วว่าเป็นผู้นิยมที่สุดเพลงหนึ่งในโลกได้แต่งขึ้นโดยลูกชายเจ้าของร้านขายเนื้อและก็ช่างแปลกประหลาดมากๆเลยครับที่เพลงนี้ได้แต่งขึ้นท่ามกลางทุ่งข้าวโพดแล้วก็เล้าหมูในรัฐไอโอวาเพลงนี้ชื่อว่า Humoresque ช่วงนั้นหายากมากๆที่ทุกๆชั่วโมงเนี่ยครับทั้งกลางวันและกลางคืนที่เพลง Humoresque ไม่ได้บรรเลงณที่หนึ่งที่ใดในโลกเพลงนี้แต่งโดยชาวโบฮีเมียนชื่อฮันตันโวชาร์กเขามาสหรัฐแต่แล้วไม่สามารถที่จะทนต่อเสียงอึกทึกคึกโครมของนครนิวยอร์กได้เขาจึงไปอยู่ที่ตำบลสปิวิลรัฐโฮไอวาอยู่พักหนึ่งสปิวิลเป็นชนบทเล็กๆที่ไม่มีรถไฟผ่านและถนนก็ไม่ได้ปูลาดอย่างเรียบร้อยขณะที่อยู่ในสปิวิลนี่เองครับโบชาร์กได้แต่งเพลงบางส่วนพวก New World Symphony ซึ่งเป็นเพลงอันเพลิดพริ้งเฉิดฉายที่สุดและมีสิ่งซาบซึ้งอยู่มากมายเท่าที่มีผู้แต่งขึ้นมาแล้วเนื่องจากเพลงนี้แต่งขึ้นในไร่ข้าวโพดของรัฐไอโอวามีอยู่ระยะหนึ่งโบชาร์กคิดจะตั้งชื่อว่า Spillville Symphony โบชาร์กเองเขาเกิดในชนบทเล็กๆอันอยู่ห่างไกลความเจริญของประเทศโบฮีเมียเขาได้รับการศึกษาเพียงเล็กน้อยแล้วก็ต้องทำงานมากชั่วโมงในวันหนึ่งที่ร้านขายเนื้อของพ่อเขาช่วงหนึ่งในขณะที่เขากำลังทำไส้กรอกเสียงดนตรีได้บรรเลงขึ้นในห้วงจินตนาการของเขาและขณะที่เขากำลังสับเนื้ออยู่นั้นเสียงเพลงก็ได้กังวานขึ้นมาในหัวใจของเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงผละจากร้านขายเนื้อเดินทางไปกรุงปรากเพื่อที่จะเรียนดนตรีถ้าจะถามว่าเรื่องเงินน่ะเหรอเขาไม่มีเงินเลยแต่เขาก็หาเงินมาได้บ้างเล็กๆน้อยๆจากการสีไวโอลินเป็นครั้งคราวตามริมถนนเขาอัตคัดขัดสนจนถึงอยู่กับบนห้องเพดานในภาคที่คนยากจนที่สุดของกรุงนี้อาศัยอยู่แม้ว่าค่าห้องเช่าเพดานนี้จะถูกอย่างที่สุดนะครับเขาก็ยังคงไม่สามารถที่จะเสียค่าเช่าแต่ลำพังคนเดียวได้หากต้องชวนนักเรียนดนตรีอีก5คนมาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะช่วยกันออกค่าห้องเช่าในฤดูหนาวอากาศภายในห้องเนี่ยหนาวเหน็บเยือกเย็นอย่างร้ายกาจและบางครั้งร่างกายของเขาก็อ่อนละโหยด้วยความหิวเนื่องจากเขาต้องอดอาหารบางมื้อเพื่อที่จะเอาเงินไปเช่าเปียโนเก่าๆเป็นเปียโนเก่าที่อยู่ในสภาพบางคีย์ก็ทำงานบางคีย์ก็ใช้งานไม่ได้และด้วยการนั่งจมอยู่กับเปียโนนะครับในห้องเพดานอันหนาวจับกระดูกโบชาร์กได้แต่งเพลงอันเพลิดพลิ้งขึ้นหลายเพลงโดยไม่ได้เขียนเป็นโน้ตเลยโบชาร์กเขียนเพลงแต่งเพลงโดยที่ไม่มีโน้ตเหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อกระดาษสัก 2-3 แผ่นและบางครั้งก็ถึงกับเก็บเศษกระดาษที่ทิ้งอยู่ข้างถนนมาใช้ในการเขียนโน้ตเพลงเราอย่าได้เกิดความเสียใจแทนโบชาร์กเลยครับเพราะความขัดสนยากจนนี่เองไม่มีปัญหาในการหนุนให้ความเป็นอัจฉริยะของเขาได้โผล่ออกมาถ้าเราได้ย้อนไปหาเพลงที่ชื่อ Humoresque ของโวชาร์กลองพยายามตั้งใจฟังดูครับว่าภายในเพลงนี้เนี่ยนะครับมันมีความเพราะพริ้งความละมุนละไมและสะเทือนความรู้สึกชนิดเหลือพรรณนาอย่างไรเพลงซึ่งแต่งโดยชายผู้ทนทุกข์ทรมานแต่งโดยชายผู้ต้องต่อสู้ชีวิตอย่างยากแค้นแสนเข็ญและเผชิญกับความหิวและก็ความหนาวและแต่งโดยชายผู้รู้จักเป็นอย่างดีว่าจิตใจอันเหี่ยวแห้งหมดอาลัยมีลักษณะประการใดบ้าง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนนะครับจึงไม่ยอมที่จะให้ความยากจนแร้นแค้นในชีวิตมาบดบังความเป็นอัจฉริยภาพในตัวเขาผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถและก็มีความเป็นอัจฉริยภาพอยู่ในตัวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับเราจะต้องประสบทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาทางสังคมการใช้ชีวิตอะไรต่างๆที่เป็นความเครียดความเค้นความเล่นแค้นในชีวิตไม่ต่างอะไรกับยุคของโมซาร์ทเพียงแต่ว่ารูปแบบหน้ากากของปัญหามันเปลี่ยนไปเชื่อว่าเรื่องราวของศิลปินผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านผลงานแต่ว่าชีวิตมีความเร้นแค้นลำบากเขามีแรงบันดาลใจมาจากความเร้นแค้นลำบากในการสร้างสรรค์อัจฉริยภาพในตัวของเขาคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการงัดอัจฉริยภาพในตัวออกมาขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนท้ายของ EP นะครับและก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่อง Healing Mind ด้วยนะครับถ้ามีความคิดเห็นประการใดเนี่ยข้อความก็มาพูดคุยกันนะครับพบกันใหม่ครับฮิวใจฮิวไฟ Healing Mind Podcast